สวัสดีจ้า สบายดี สวีดัส สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวผู้ไทย ไปข้างนอกไม่ได้จ้า เพราะว่าอะไร ลมแฮงแฮงจ้า ไปไหนยังไม่ได้จ้า แต่กะสิกินข้าวซะก่อนเนาะ จั่งสิไปทางหน้าทางใหม่เนาะ สาวผู้ไทยก็กินอะไรจ้า วันนี้ก็ทั้งกินทั้งเว้าเนาะจ้ะ ทั้งกินทั้งพูดเนาะ ทักทาย สบายดีสุผู้สุคนทางประเทศลาว ประเทศเพื่อนบ้าน Hi the guy, hi everybody สวัสดีค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนจะมาพูดมาคุยทักทาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วยนะคะ ที่เอ็นดูหัวใจน้อยๆ คนน้อยๆ คนนี้จ้ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ กะสินั่งพะโวพะเวจังซี่ละจ้า ทักทาย ข้างหน้ากะสิมีหยังกะสิกินไปพร้อม เว้าไปนำ กะสิกินไปนำ เว้าไปพร้อมตั๊ว จะบ่ได้เสียเวลา แม่นบ่จ้า ทำมาหากิน <laughs> สาวผู้ไทยก็สิเป็นจังซี่ละจ้า สาวผู้ไทยก็พะวอแพะแว่แบบนี้ละจ้า เว้านัวหัวม่วนเด้อ สาวผู้ไทยเป็นคนเว้านัวหัวม่วน เป็นคนบางทีก็เว้าลั่ว เว้าไหล เว้าลอง เว้าไปทั่วทิศทั่วแดน เว้า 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 บ่มีหยังจ้า อยากให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปจ้า ขอให้มีประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ จากการชมคลิปของสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนคนนี้นะคะ รักนะ ทุกคนรักนะ จุ๊บๆ ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นดอกมินิฮาร์ท เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้บ่ โอเคค่ะ กะสิมีหยัง โอ้ย กะสิมีหยัง เว้าไปหลายทุกที นี่จ้า ผักไปเก็บมา อันนี้เก็บรอบสองจ้า นี่ ฟ้าวไปเก็บ บ่แม่นหยัง สาวผู้ไทยชอบกินที่มันต้นเล็กๆ แบบนี้ ไม่ชอบ ชอบกินแบบนี้จ้า มันกินแล้วมันไม่เหนียวนะแหม ความหมายของสาวผู้ไทย เอามากินกับก้อย เอาไปกินกับลาบนี่จ้ะ หรือว่าจะเอาไปลวกก่อนก็ได้ แต่สาวผู้ไทยคิดว่าลวกแล้วมันจะยุบลงเยอะเกิน <laughs> ก็เลยกินแบบนี้ อันนี้ล้างแล้วจ้า ไปล้างในลำธารมาคือเก่าจ้า นี่ล้างลำธารมาคือเก่า แล้วก็มาสโละอยู่บ้าน ล้างอยู่บ้าน ล้างในลำธารสองรอบ สามรอบ สี่รอบ แล้วก็มาถึงบ้านก็มาล้างน้ำเกลืออีกนะคะ แช่น้ำเกลือทั้งวันทั้งคืนอีกจ้า แช่ไว้ มันก็สิงามจังซี่จ้า ผักที่เหี่ยวๆ เก็บมาเวลาแช่น้ำเย็น ผักทุกอย่างเวลาเอามาแช่น้ำเย็นมันก็จะเด้งดึงเด้งดึง มันก็จะสดแบบนี้ก็น่ารับประทาน ใส่เกลือไปนำด้วยจ้า เพราะมันมียาง เวลาล้างใส่เกลือไปด้วย เว้าละเว้าลองเว้าไหลเว้าอีหลีเว้าอหลอ ทั้งเว้าทั้งฟังเพลงไปนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังใด ไผเป็นจังใด ไผไปไสมาไสละจ้ามื้อนี้วันนี้ วันนี้ไปไสมาไสมากินข้าวกับสาวผู้ไทยเด้อ สาวผู้ไทยก็กินข้าวจ้า กินข้าวกับอะไร ก็จะมีก้อยเนื้อจ้า ก้อยเนื้อก้อยส้มก้อยนั่นละก้อย มื้อนั้นกินบ่หมดก็มากินมื้อนี้มาสู่ซุมเจ้ากินคือเก่านะจ้าชีวิตคนไทยในต่างแดน ชีวิตสาวผู้ไทยใน SasinaSweden ก็สิเป็นประมาณนี้นะจ้า กินของให้มันนี่จ้าของที่มันกินบ่หมดก็เอามากินอีกแช่ตู้เย็นเอามากินอีกกินได้คือเก่าก็สิมีแจวบังเอิญไปร้านเอเชีย ก็ได้พริกมาจังซี่แหละโอ้สาวผู้ไทยมากมากพริกอันนี้จ้ะพริกขี้หนูใช่ไหมคะนี่เอามากินแซ่บแล้วนี่มากินกับผักจังซี่จ้ะมึงกินผักจังซี่ก้อยเนื้อ250 กรัมกินได้สองเถื่อสามเถื่อ <laughs> กินบ่เหมิดเพิ่มเติมด้วยข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสาวผู้ไทยวันนี้ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวค่ะ นี่ ปั้นข้าวเหนียวบ่ติดมืออ่อนตอน ปั้นข้าวเหนียวบ่ติดมือเด้มื้อนี้ดีหลายจ้า ดีหลายข้าวเหนียวบ่ติดมือดีหลายจ้ะปะกินกันพุ่นนะลอย <laughs> ก้อยลอยพริก <laughs> ก้อยเคียงข้างด้วยพริกจ้า เครื่องเคียงมีพริก มีผักจ้านี่แหละก็กินพ่อซ้ำได้กินนี่แหละจ้าสาวผู้ไทยจะเป็นคนชอบกินก้อยมากพ่อเอายัดใส่ปากให้แต่น้อยๆบ่คือจะมามักแต่ก้อยนี่จ้ะก็สิกินกับแจ่วจังซี่ละจ้ากำข้าวก่อนเนาะทั้งไปทั้งหนาทั้งมันมีคนถามมา บางคนก็สิฮู้แล้วล่ะบางคนก็สิบ่ฮู้เนาะรสชาติเขาเป็นจังไดรสชาติเขาว่าสิออกขมนิดหน่อยจ้าขมไม่หลายขมไม่เยอะขมไม่ติดปาก กินปุ๊บรู้สึกว่าแตะลิ้นขมนิดหน่อยแล้วมันก็จางไปเลยเป็นจังสี่จ้ะสาวผู้ไทยชอบโอ้ยคือเฮีย <laughs> ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนี่ยมันจะแผ่ไปตามพื้นดินเนาะจะแผ่ไปตามพื้นดิน มันเย็นอีกแล้วจ้ะกลับมาเย็นอีกแล้ว กลับมาเย็นเขาก็เลยยังไม่โตเขาก็รอฝนนะจ้ะเวลากินก็กินจังสี่แต่มันจังสิแซ่บมันจังสินัว คุณ AI ก็จะฟ้าวเว้าหลายเวลากินมันเว้าบ่ได้ มันเว้ามันก็สิติดคอ เวลาลงคลิปไปเพิ่นก็สิว่า มีอาจให้คำพูดตามคลิปไปด้วยพะนะวะ มันเป็นเรียลไทม์เวลากินมันก็เว้าบ่ได้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ AI เอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัย เวลาเว้าม่วมเข้าปากมันเว้าบ่ได้ เขามันสิติดคอ กินยังได้ก็แซ่บน้ำนั่น ของชอบของมักยกโป๊ะแถมก้อย แซ่บ กินนั่นไหนก็แซ่บน้ำนั่น อันนี้คือกะหล่ำดอกค่ะ แซ่บ กินก้อย กับพริก มันต้องเอาห่อพริกจังซี่ ข้อยเป็นคนมักกินเผ็ด ผักฟรีผักฟรี